เป้น้ำหนักเบาจากแบรนด์ Osprey เป้ที่มีน้ำหนักเบาขนาดนี้ เป็นของคุณคนเดียวนะ
Perfect.
สวัสดีครับทุกคนผมกิตนะจากร้าน The Puffin House วันนี้กิตอยู่กับนี่ครับ Talon แล้วก็ Tempest นะครับ เป้ backpack ใหม่จากแบรนด์ Osprey ใหม่นะที่นี่คืออาจจะเคยเห็นหน้าหรือว่าเคยคุ้นหูกับรุ่นมาแล้ว แต่ว่าอันนี้คือ Talon Pro ครับแล้วก็ Tempest Pro นะครับมันเป็นรุ่นอัปเดตล่าสุดของปีนี้เลย เดี๋ยวจะเป็นยังไงวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน นี่ก็คือ Talon Pro นะครับและนี่คือ Tempest Pro นะครับทั้งสองตัวเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกัน แต่ว่ามันจะต่างกันที่ว่า support ของแต่ละตัวจะเป็นยังไงนะครับก็คืออย่างตัวนี้ก็คือของผู้ชาย อันนี้ก็คือของผู้หญิงนะครับต่างกันแค่อย่างที่เราเคยอธิบายไปก็เป็นแค่เรื่อง support ตรงนี้สายสะพายกับช่วงโอบเอวนอกนั้นฟังก์ชันก็จะเหมือนเหมือนกัน ผมก็จะขออนุญาตอธิบายในตัวที่ผมจับอยู่แล้วกันเนาะแต่ให้รู้ไว้แล้วกันว่ากระเป๋าเนี่ยมีสองสีคือสีนี้กับสีนี้ แล้วก็สีเหมือนกันทั้งชายและหญิงด้วยคราวนี้มันจะลำบากแค่ตอนสั่งซื้อก็ดูชื่อรุ่นมันดีๆแล้วกันขออธิบายที่เจ้าตัวนี้ พอมันอัปเดตผมว่ามันน่าสนใจที่ว่าคือผ้ามันดูหนาและทนมากโอเคครับทั้งสองตัวนะจะหนักใกล้เคียงกันแต่ว่ามันห่างกันประมาณร้อยกรัมอ่ะเพราะว่าไอเนี้ยเป็นเรื่องของความยาวหลังไงครับทุกคนอย่างตัวเนี้ยเป็นหลัง เอ็กซ์ เอส จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม อ่ะส่วนตัวเนี้ยมันเป็นหลัง เอส เอ็ม ครับมันเลยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เนาะจริงๆก็เลยอยากจะตีให้มันเท่ากันว่ายังไงมันไม่เกินโลครึ่งอ่ะเบามากจริงๆแล้วก็ถ้าได้เห็นตัวผ้าตัวเนี้ยปกติแล้วที่เราเห็นคือมันเป็นไนลอน ripstop ซึ่งมันจะทอถักกันเป็นตารางสี่เหลี่ยมครับเป็นหนึ่งเส้นแล้วก็ตัดกันให้คิดถึงสี่เหลี่ยมเหมือนเนี้ยตารางหมากฮอสอะแต่ว่าไอเนี้ยมันใช้ตารางหมากฮอสสามเส้นไขว้กันอยู่เป็นแบบเนี้ยไขว้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสวยมากเหมือนลายสกอตเลยที่สำคัญมันทนและเบาด้วยนะครับตัวนี้เป็นผ้า fine nano นะครับแล้วก็เป็น ripstop สองหนึ่งศูนย์ ที นะครับผมตัวเนี้ยคือน่าจะเคยได้ยินคำนี้จากจากพวกผ้าเต็นท์บางรุ่นเพราะฉะนั้นแน่นอนตัวนี้กันน้ำดีแต่ไม่ได้ว่าตกน้ำแล้วมันจะไม่เปียกข้างในนะครับก็เลยใช้คำว่ากันละอองน้ำมากกว่าเพราะสุดท้ายถ้าคุณทำตกลงไปในน้ำเนี่ยน้ำจะซึมเข้าทางตะเข็บอยู่ดีความพิเศษของตัว Talon Pro และ Tempest อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เห็นเลยนะเออตรงเอวนะครับกับตรงหมวกเป้ด้านบนนะครับจะใช้ที่เป็นซิปซิปกันน้ำนะครับผมคือมันก็จะไม่เหมือน backpack ที่เราเห็นปกติแหละซิปก็จะมีความทนแล้วก็เนียบกว่าที่สำคัญนะครับกันน้ำได้ดีกว่าด้วยตัวนี้ดูกันเลยมีสายด้านล่างด้วยนะครับสายรัดอุปกรณ์ด้านล่างแต่เปิดล่างไม่ได้และที่สำคัญนะครับ Talon Pro แล้วก็ Tempest Pro เนี่ยไม่มี rain cover ตามสไตล์ของ backpack ที่มีน้ำหนักเบาอยู่แล้วก็จะเหมือนตัดทิ้งอ่ะผมแต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วก็จะเหมือนมีเพราะว่าทุกคนต้องไปหาซื้อเพิ่มมาอยู่แล้วนะครับตัวนี้จริงๆแล้วถ้าตามสเปคเขาบอกว่าเหมาะกับพวกกิจกรรมที่เป็นปีนหน้าผากับคนที่เป็นสาย biker เพราะว่าอาจจะไม่ได้แบกเต็นท์หรือไม่ได้ใช้ของหนักเอาเป็นว่า ถ้าคุณเลือกเป้เบา คุณก็ต้องพยายามหาของที่เบามาใส่ด้วยเนาะ อันนี้ทุกคนเห็นภาพเหมือนกันไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป้เบามากเนี่ยไม่ถึงโลครึ่ง แต่พี่เลือกเต็นท์สี่โลเนี่ย การที่เราเลือกเป้เบามามันก็จะหมดความหมายนะครับ เราไปต่อกันที่ตัวนี้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ถ้าใครเคยใช้หรือเคยเห็น Talon กับ Tempest รุ่นก่อนจะไม่มีคำว่า Pro และอย่างหนึ่งก็คือหลังอ่ะมันจะดูแบบบอบบางมากๆ และเหมือนที่เป็นเป้ไม่มีโครงคือแทบจะพับได้แต่ไม่ได้พับอย่างนี้นะ จะพับเข้าหากันอ่ะได้เลย เพราะรุ่นเก่าอ่ะผมเข้ามาทันตอนที่มันมีอยู่ แต่ว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะทนและเด้งมาก ถ้าคิดหลังไม่ออกนะครับ ให้คิดถึงหลัง Kestrel หรือ Kite แต่เพิ่มตะข่ายเข้ามา ตัวนี้ค่อนข้างที่จะทนมาก แล้วก็โครงเนี่ยแข็งแรงมากๆ เพราะว่ามันทำให้การถ่ายน้ำหนักมาที่เอวเนี่ยดีมากๆ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าตรงนี้มันไม่มีตะเข็บเลยทำให้เวลาที่ติดไปเนี่ยนะครับเออมันค่อนข้างจะนุ่มแล้วก็โอบดีกว่าเป้น้ำหนักเบาของรุ่นอื่นๆเขานะครับเนาะแล้วก็ตรงนี้บางนะบอกก่อนนะครับว่าบางกว่า Atmos Aura แน่นอนอยู่แล้วเพราะมันเป็นรุ่นท็อปแล้วก็จะบางกว่า Kite และ Kestrel ด้วย เพราะอย่างที่บอกว่าเป้มันน้ำหนักเบาทุกอย่างมันจะใช้จุดไหนที่มันสำคัญจริงเขาถึงจะใส่มา เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็คือบางมากแต่ว่ามันมีความนุ่มด้วยเพราะเขาก็บุตัว support มาด้วย แล้วก็เซาะร่องให้มันมีการระบายอากาศที่เอวได้ดีด้วย แต่ว่าต้องทำใจเมื่อมันเป็นเป้เบาครับ ตรงนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็สั้น ปรับหลังได้มีขีดตรงนี้เพื่อบอกขนาดวิธีการปรับหลังจะเหมือน Kite กับ Kestrel สายดึงอยู่ตรงนี้ ปรับไม่ยากแล้วขีดนี้ทำความเข้าใจง่ายๆ คือขีดละนิ้วอะทุกคน หลังเป็นแบบนี้มีตะข่าย มีแผ่นที่เราเรียกกันง่ายๆว่าโฟมอะไอตัวที่มันทำให้มัน support ให้มันนุ่มและกระชับหลังตัวนี้บอกก่อนนะครับ ใครที่ชอบเป้ติดหลังกระชับกระชับเนี่ยเหมาะ แต่ถ้ามุติว่าชอบเป้ห่างๆระบายอากาศดี มันอาจจะไม่ใช่ตัวโปรดของคุณนะ ด้านหน้าครับ มีตรงนี้เป็นช่องใหญ่ ๆ เลยนะครับ เป็นผ้ายืดแล้วกันนะครับ จะไม่ใช่เป็นผ้าตะข่ายเหมือนบางแบรนด์แต่ตัวนี้เป็นผ้ายืดใส่อะไรก็ได้ หยิบบ่อยหยิบง่ายนะจ๊ะ ตัว bucket ด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะไม่ได้ใช้ตัวแบบว่าเป็นผ้าเต็มๆ จะเป็นสายยางยืดตรงนี้ เขาบอกว่ามันเน้นการปลดและการล็อกแบบรวดเร็ว เปิดมาอย่างนี้ครับ ด้านในหมวกจะเป็นผ้าตะข่าย ตัวหมวกเนี่ยถอดออกมาได้นะครับ ไม่ได้ล็อกตาย ที่ถอดออกมาได้เนี่ยคือถอดเฉพาะอย่างบางคนเนี่ยเดินป่าแล้วเหตุฉุกเฉินหรือว่ามีของยัดเพิ่มมากขึ้นเนี่ยพอถอดตรงนี้ออกครับมันทำให้ตรงนี้มันเพิ่มขนาดได้ออกมาได้เยอะขึ้นนะครับไม่ใช่แปลว่ามันจะเพิ่มขนาดจาก สี่สิบ เป็น ห้าสิบ แต่ว่ามันทำให้การจุของของเราหรือการที่เราแบกของที่มันสูงกว่าโครงของเป้เนี่ยมันสามารถทำได้ แต่ถามว่าไอ้นี่ถอดออกมาทำอะไรได้ไหมถอดไม่ได้นะถอดออกมาได้เฉยๆอะแต่ว่าทำมาเป็น daypack หรือว่ามาเป็นแบบ crossbody ไม่ได้นะครับด้านในมีช่องใส่ถุงน้ำให้แล้วรองรับขนาดสามลิตรนะครับเหมือนเดิมก็มีช่องออกมาทะลุออกมาให้เอา สายมาดูดได้นะครับผมด้านในเป็นช่องยาวไม่มีผ้ากั้นไม่มีแบ่งมีช่องใหญ่ช่องหลักช่องเดียวหยิบของได้เฉพาะด้านบนเท่านั้นนะครับเปิดได้เฉพาะด้านบนย้ำอีกทีที่ใส่ขวดน้ำจะใส่แนวทะแยงไม่ได้นะครับใส่แนวตรงอย่างเดียวเท่านั้นตรงนี้เป็นผ้ายืดมีตัวล็อกตรงนี้นะครับคือคิดว่าตัวนี้ buckle ตัวนี้ค่อนข้างที่จะบางแต่ว่าเท่าที่ผมไปดูสเปคแล้วก็จับของจริงมันเน้นติดเร็วปลดเร็วครับผมทำให้สะดวกในการใช้งานทุกอย่างมันอาจจะต้องแบบดูบอบบางเบานิดนึงนะครับปลดได้ใส่เร็วตรงนี้ด้านข้างแล้วก็ตรงที่ใส่ขวดน้ำตรงนี้ก็เหมือนกันครับรูดได้เหมือนกันทำให้กระเป๋าเนี่ยเล็กและกระชับลงได้แล้วก็ปล่อยให้มันหลวมสำหรับสำหรับทริปที่หลายวันเพื่อยัดเยอะๆได้นะครับตรงนี้เป็นซิปกันน้ำหมดเลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับเจ้า Tempest Pro นะครับสวยนะลายสกงสกอตสวยมากยิ่งเป็นสีนี้ก็ใครชอบแมนๆทึมๆยิ่งสวยใครชอบแรงๆถามหาเป้สีส้มอันนี้เราจัดมาให้แล้วนะครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วเนาะที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับว่าไอ้เจ้า Talon Pro กับ Tempest Pro เนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างฟังก์ชันบอกไปหมดแล้วคราวนี้เรามาสรุปกันดีกว่าว่าเหมาะกับใครบ้างนะครับอย่างที่แจ้งไปน้ำหนักนะครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ผมขอใช้คำนี้แล้วกันว่ามันไม่ถึงโลครึ่งอะครับเบามากๆย้ำก่อนว่าตัวนี้เปิดได้เฉพาะด้านบนนะครับหลังเป็นอย่างนี้เป็นโฟมผสมตะข่ายนะครับระบายอากาศดีนุ่มชิดหลังนะครับทุกคนไม่มีพื้นที่ให้ลมผ่านด้านหลังไม่ใช่หลังตะข่ายล้วนซิปตรงเอวและซิปบนหมวกเป็นซิปกันน้ำทนมากๆที่สำคัญตัวผ้าเบาแต่ทนและก็หนา งานเย็บอย่างเนี้ยบเลยทุกคนแต่ว่านิดนึงใครที่ไม่ชอบตรงนี้บางๆให้มองข้ามไปเลยบอกตรงๆนะครับเพราะว่ามันบางแต่กระชับและนุ่มนะครับผมเป้น้ำหนักเบาเหมาะกับคนที่แบกของเบาถ้าคุณเป็นสายหนักสายย้ายบ้านอะไรแบบนี้ไม่แนะนำอีกสายหนึ่งครับคุณไม่เดินป่าคุณแค่ชอบไปต่างจังหวัดมีประชุมบ่อยๆต้องการเป้ที่น้ำหนักเบาจุเสื้อผ้าได้เยอะๆตัวนี้ตอบโจทย์พี่ๆ biker นะครับที่จะต้องแบบขนของนู่นนี่นั่นตัวนี้นะครับ เบาแบกง่ายรัดง่ายนะครับสะดวก ย้ำอีกทีไม่มี rain cover นะครับผมฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากร้านของเราด้วยถ้าใครที่เดินทางมาที่ร้านมาโดย BTS เลือกปลายทางบางหว้านะครับแต่ลงที่สถานีโพนิมิตรทางออกที่หนึ่งมองลงมาเจอเซเว่นครับจะมีซอยข้างเซเว่นร้านอยู่ในซอยเลยเดินลงมาไม่เกินหนึ่งนาทีร้านอยู่ซ้ายมือส่วนใครที่เอารถส่วนตัวมาจอดหน้าร้านได้เลยนะครับหรือถ้าไม่สะดวกโทรมาก่อนก็ได้นะเพราะว่าที่จอดรถมีไม่มากและอย่าลืมช่องทางการติดต่ออื่นๆนะครับ Shopee Lazada อันนี้ร้านเรามีอยู่แล้วแล้วก็มีแชทในนั้นทักได้ Facebook Instagram แล้วก็ Line นะครับชื่อ The Puffin House ส่วน Line เป็น at the Puffin House มี at นะครับผมเนาะแล้วก็ ฝาก YouTube ของเราด้วย The Puffin House Channel นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้เห็นคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับวันนี้กิจจากร้าน The Puffin House ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย